เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ ขายได้นะครับ ผมรับซื้อขั้นต่ำเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาท เหรียญเดียวนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ขายได้เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ ซื้อสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นแบบไหนคลิปนี้ลองมารับชมรายละเอียดกันเลยนะครับ ก็เหรียญหนึ่งบาทนะครับ มีผลิตออกมาทุกปีพศนะครับ แต่ว่าผมมีตัวอย่างเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ จุดสังเกตง่ายมากนะครับ อันเนี้ยตรงเนี้ยเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองหมดเลยทุกเหรียญนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญปกติทั่วไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่เหรียญปกติทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เนี่ยเหรียญนี้ก็เป็นแบบปกตินะครับ เหรียญที่รับซื้อนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเทียบ <coughs> เดี๋ยวเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับ นะรับซื้อเหรียญนี้นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ ดูเหรียญปกตินะครับ เหรียญปกติเป็นแบบนี้นะครับ หมุน เห็นไหมครับ เป็นหัวกลับนะครับ แบบที่รับซื้อนะครับ ลองดูนะครับ หมุน นี่เห็นไหมครับ รับซื้อนะครับ เหรียญพระเศียรตรงนะครับ ถ้าใครมีเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ หรือว่าปีอื่นๆ ที่ไม่ใช่ปีกาญจนาภิเษกนะครับ ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ ก็เหรียญนี้ก็ส่งมาขายเช่นเดียวกันนะครับ มีการพบเจอแล้วก็ส่งมาขายให้ผมนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ การสังเกตนะครับ เราตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วเราหมุนนะครับ หมุนแบบนี้นะครับ ตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นนี่นะครับ แบบนี้นะครับ หมุน อ่า อันนี้เป็นพระเศียรตรงนะครับ ส่วนเหรียญปกติทั่วไปที่เราพบเจอกันบ่อยๆนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ เป็นพระเศียรกลับนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ รับซื้อเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองที่เป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับ แบบนี้ขายได้นะครับ รับซื้อขั้นต่ำเหรียญละห้าร้อยบาท สูงสุดสวยๆนะครับ ซื้อเหรียญละพันนะครับ ใครมีเหรียญแบบนี้ต้องการที่จะขายนะครับ ส่งรูปมาทางข้อความเพจหรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์ แอท เจ็ดสามสี่ จี เอส เอฟ แอล เอฟ นะครับ รับซื้อจริงติดต่อได้แน่นอนนะครับ